สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับแม็กนะครับกับช่องรถสวยรวยทรัพย์นะครับวันนี้ผมอยู่กับ Toyota สองจุดสี่ อี Prerunner นะครับคันนี้ได้เป็นกระบะยกสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองผ่อนคันนี้อยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินศูนย์บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่ารถคันนี้นะครับสภาพเขาเป็นยังไงนะครับผมจะพาดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรวมถึงห้องเครื่องนะครับจะมารีวิวอย่างละเอียดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์นะครับกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรถสวยๆให้ดูทุกวันครับผม คันนี้นะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณคิ้วของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียม โลโก้โตโยต้านะครับเป็นโครเมียมนะครับสวยงามกลางวันเนี่ยสะท้อนแสงดีกลางคืนเนี่ยเวลาโดนแสงไฟเนี่ยสะท้อนแสงไฟสวยงามเลยนะครับ ไฟคู่หน้านะครับเขาจะได้เป็นฮาโลเจนนะครับสำหรับคันนี้ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมคิ้วบริเวณไฟตัดหมอกเนี่ย เป็นแบบโครเมียมนะครับสวยงาม มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วคันนี้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยครับโตโยต้ายังอยู่ครบเลย ยางนะครับเป็นของดันลอปนะครับยี่ห้อดีมันรหัสยางนะครับเป็น สองหกห้าทับหกสิบห้า นะครับยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปลายปีดอกยางเนี่ยครับลึกๆเลย เห็นไหมครับดอกยางเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับลึกๆเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับคันนี้เป็นกระจกมองข้างโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมองข้ามมาให้แล้วกระตัวกระจกเนี่ยครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมบันไดข้างให้มาเรียบร้อยนะครับสวยๆเลยสภาพเนี่ยดีมากๆนะครับผมด้านหลังกันบ้างครับ ฟอนต์โตโยต้านะครับอันนี้เดิมๆเลยนะจากโรงงานนะครับสวยงาม คิ้วมือจับด้านหลังเปิดประตูตรงนี้นะเป็นโครเมียม มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมแล้วก็มี ตรงนี้เลยเห็นไหมครับโคมไฟเนี่ยใหม่ๆเยี่ยมๆนะครับไม่เหลืองนะครับไม่หมองนะ บริเวณกันชนด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นสีดำบริเวณคิ้วด้านล่างทั้งสองฝั่งเป็นโครเมียมนะครับสวยงามเดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างครับผมคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ กว้างขวางนะ ขึ้นลงง่ายนะครับผม ผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยขึ้นลงสบายเลยนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ จะเห็นนะว่าผมนี่เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับนั่งเนี่ยก็นั่งสบายนะกว้างขวางนะครับ headroom เหลือๆเลยนะครับตรงนี้ legroom ก็ยังสบายๆอยู่นะ บริเวณนั่งข้างตรงนี้นะครับจริงๆนั่งได้สามคนนะครับเข็มขัดนิรภัยสามตำแหน่งนะเบาะตรงกลางนะครับถ้าไม่มีใครนั่งเปิดออกมาได้นะครับเปิดออกมาแล้วเนี่ยสามารถเป็นที่วางแขน หรือว่าวางขวดน้ำแก้วน้ำเนี่ยเดินทางไกลสบายเลยครับคันนี้ รายละเอียดนะ บริเวณด้านในครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็จะมีการเบาะผ้าเขาจะมีการเนี่ยทำเส้นแบบนี้นะให้มันดูสวยงามนะครับแล้วผิวสัมผัสเนี่ยดีมากๆนะคันนี้ ข้างหลังเนี่ยนั่งได้สามคนสบายๆเลยพร้อมเข็มขัดนิรภัยสามจุดนะครับให้มาครบๆเลยลำโพงด้านหลังมีมาให้นะครับซ้ายขวาด้านหน้าอีกซ้ายขวานะครับสบายๆเลยคันนี้ฟังเพลงจัดเต็มเลยเข้ามาบริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับคันนี้ ชึบเดียวติดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์สวยงามนะครับ เห็นไหมครับโลโก้ Hilux Revo ขึ้นมาแล้ว
ถ้าใบขับขี่หมด
หน้าจอนะครับ
สามปี
ตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถกดได้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้
ไม่สุทธิ
ใช้ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยมีให้ครบครันเลยนะครับ รับสายโทรสายก็ทำได้นะครับ
ถ้าหมดอายุเกินสามปีล่ะ
แอร์ตรงนี้เป็นแบบ manual นะ
นับจากใบขับขี่ใบเดิมหมด
ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้มีบอกเวลา คนที่นั่งไปกับเราก็สามารถดูเวลาได้ด้วยนะตรงนี้
ปีล่ะ
แอร์เย็นเจี๊ยบลองเปิดแอร์ให้ฟังนะ ฟังเสียงแอร์นะครับ
ทดสอบภาคปฏิบัติเช่นเดียวกับการทำใบขับขี่ใหม่
โหเย็นเจี๊ยบ
โดยสามารถดูออนไลน์
ถึงกับหนาวนะครับเนี่ยคันนี้
ลิงก์ทาง
ด้านใน นะครับ เห็นไหมเขามีการเดินเส้นรถตรงนี้นะ เวลานั่งตรงคนขับอะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนว่าตรงเนี้ย เป็นเส้นนำสายตาที่มองไปแล้วมันดูแบบ มันดูสวยอะนะครับ ถ้ามองจากมุมคนขับนะ เพราะว่ามันเริ่มจากชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่อย่างนี้นะ แล้วก็เดินไปแล้วมันค่อยๆเล็กเรียวลงนะครับ แล้วไปถึงตรงนู้นที่เป็นขอบแอร์ของผู้โดยสารนั่งข้างเนี่ย สวยงามเลยนะครับคันนี้
หรือไม่มีใบอนุญาตที่จะแสดงได้
เกียร์นะครับ เป็นอัตโนมัติแบบขั้นบันได โตโยต้าเนี่ยทำเกียร์แบบขั้นบันไดอยู่แล้วนะครับ
เป็นเงินไม่เกิน
Eco Mode Power Mode ให้มาเรียบร้อยนะครับ Eco Mode ก็ใช้เวลาขับแล้วต้องการความประหยัดน้ำมันก็ใช้ Eco Mode Power Mode ก็ต้องการความเร่งความแรงก็ใช้อันนี้นะครับผม
ฝ่ายถูกในอุบัติเหตุ
คันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์ชัดๆเลยนะครับ
อุบัติเหตุไม่มีใบ
ไมล์แท้นะครับคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ
ประกันรถยนต์
หนึ่งแสนเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับ เรื่องไมล์เนี่ย ใครอยากรู้ว่าไมล์น้อยไมล์มากเนี่ยดูยังไงนะครับ ในช่องผมมีให้ดูนะครับ
บริษัทประกัน
ไปติดตามกันได้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ สวยงามไฟเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ขับตอนกลางคืนสบายตาและสวยงามมากๆนะครับ บริเวณคอนโซลด้านหน้าฝั่งคนนั่งบ้างนะครับ ตรงนี้สถานะของ แอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กของคนนั่งเนี่ยเขาขึ้นว่า on ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
กรณีนี้บ้างค่ะ
ช่องเก็บของ
หายรถถูกไฟไหม้
เหลือเฟือ อันนี้ด้านบนนะครับ บางคนใส่เช่นใส่พระเครื่อง หรือว่าบางคนใส่เอกสาร นะครับ ข้างล่างก็มี
นะคะ บริษัท
อ่า ข้างล่างก็มีเก็บได้อีก พามาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับผม เครื่องยนต์สภาพภายในเนี่ยเอี่ยมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆดีๆเลยนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ อ่า แผ่นเพจนะครับของโตโยต้า เลขรหัสนะครับเห็นไหม ลงท้ายด้วยเจ็ดเก้าเจ็ดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแชสซีว่าเลขตรงกันหรือเปล่านะครับผม ส่องดูความเรียบร้อยของตัวรถนะครับ เวทอาร์คนะครับ สวยงามเลยคันนี้ สภาพพร้อมใช้สุดๆนะ มาดูขอบซีลกันบ้างนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหม เอาเล็บจิกเข้านะเอาเล็บจิกเข้านี่จิกให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นซีลที่ทำมาใหม่เนี่ยจะแข็งนะครับ จิกไม่เข้าแน่นอน อ่าพามาดูแชสซีครับเมื่อกี้เราดูเลขตัวถังไปแล้วเนาะเมื่อกี้ เห็นไหมครับแชสซีเจ็ดเก้าเจ็ด ตรงกับเลขตัวถังนะครับ สบายใจหายห่วงนะครับแชสซีเดิมๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้นะครับ กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี Prerunner นะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆ อย่างนี้เลย ราคาเบาๆนะครับ คุณจะได้รถกระบะ สี่ ประตูของ Toyota เกียร์อัตโนมัติขับขี่ง่าย สภาพสวยๆ นะครับ ราคาเบาๆเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งคันนี้ต้องผ่อนอย่างน้อยๆเนี่ยหมื่นสองหมื่นสามส่วนต่างเนี่ยนะครับ เอาไปทำอะไร เอาไปพาลูกไปเที่ยวนะครับ เก็บเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้เลย และคันนี้นะครับ ใครที่สนใจสามารถที่จะนัดหมายที่จะเข้ามาดูรถได้นะครับ หรือจะติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ โทรหาผมได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก นะครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านครับผม ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ แล้วผมจะนำรถดีๆสวยๆมาให้ดูทุกวันเลยครับผม สวัสดีครับ